นะเรามาดูว่าผิว medium tan อย่างฉันเนี่ย มาแล้วยังเธอ อ่ะมาแล้วนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ เมษามาแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะวันนี้มาแล้วนะคะกับ item ที่แบบกล่าวถึงกันแบบเยอะมากนะคะ โอ้โหนะคะจาก Rare Beauty นะนานๆนางออกมาสักทีนะ แต่ออกมาแล้วก็ปังปังปังตลอดเลยนะคะ วันนี้จาก Rare Beauty Soft Pinch Luminous Powder นะคะอ่าโอเค ตลับเนี้ยนะคะมีทั้งหมด เออตลับความหนักตลับนะคะ สองจุดแปด กรัม ออกมาทั้งหมด หก สีนะคะหกสี Soft Pinch Luminous Powder Blush นะ อ่า ขอบอกเป็นในใน ขอบอกเป็นในในนะ ใครเลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยน นะคะ เป็นหนังปลาทูทันทีเลย ยิ่งคนที่ ผิว แทน เลือกผิดปุ๊บ ตกม้าตายเลยค่ะ อ่ะโอเคไม่ว่ากันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามา test นะ หลังจากที่เราดูคนที่ผิวขาวๆก็ test มาเยอะแล้วนะคะ เราวันนี้นะเรามาดูว่าผิว medium tan อย่างฉันเนี่ย หรือว่าใครที่ผิว medium tan หรือว่าแทนลงไปเนี่ย ใช้สีไหนแล้วรอดดีกว่าอ่าออกมาทั้งหมดหกสีนะคะมีสี Cheer นะคะ Hope Happy Joy Love แล้วก็ Truth นะคะเอ่อ อันนี้เมื่อกี้นะเรียงเลยเรียงตามความเข้มของสีผิวเลยนะเนื่องจากนะคะแม่ฉันจะบอกว่าคนที่ ได้มาเนี่ยต้องระวัง มันตกแล้วมันก็ ตกแล้วก็น้องไปเลยจ้ะ อันนี้คือไปเรียบร้อยแล้วนะคะตกทีเดียวตกเบาๆด้วย ไปแล้วนะคะสีเชียร์ของดิฉันนั่นเองซึ่งเป็นสีที่แบบสว่างสุดแต่ก็แบบเสียใจแต่ก็ไม่ได้เยอะเพราะว่ามันเป็นสีที่แบบสว่างสุดอะผิวแทน ไว้ทำไฮไลท์อย่าปัดเลยนะไว้แค่ไฮไลท์เล็กๆเออนะคะอ่ะมาดูดีกว่านะคะสีเชียร์สวอตแล้วเป็นแบบนี้ โอเค สีเชียร์จะได้ประมาณนี้ เกือบขาวเลย นะคะเนี่ย สีเชียร์ ประมาณนี้แบบ ไว้เป็นไฮไลท์สำหรับคนผิวแทนนะคะ ไว้เป็นไฮไลท์ นะคะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปสีที่สองนะคะสีที่สอง Happy Happy นะคะคือสีนี้ อ่านางก็จะออกแนวสีชมพูหน่อยนึงนะคะเขาไม่ได้บอกว่าเออชมพูอะไรนะแต่เป็นแนวแบบ ชมพูแบบที่มีความอมม่วงเล็กๆ Happy นะคะ Happy อ่ะ swatch เลย นะคะแบบนุ่มมากนะคะนุ่มมาก ปึ๊บอ่าสี Happy นะฮะ นี่อันนี้ Happy จะออกแบบก็ยังถือว่าขาวนะคะสำหรับคนที่เป็นผิวสีแทนนะฮะ อ่าเป็นไฮไลท์ได้ อ่ะต่อไป ต่อไปนะคะสี Hope นะคะสี Hope เป็นสีที่ออกแนวชมพูแบบตุ่นๆ เป็นชมพูที่แบบ มีความ มีความโก มีความทองอ่ะเออ มีความทองนะคะสีนี้ สี Hope นะคะ อ่ะให้ดูก่อนสี Hope ประมาณนี้ นะคะอ่ะสวอต นะคะ สี Hope อ่า มันเป็นชมพูที่มีความแบบ เลื่อมทองอะเลื่อมทองนิดๆนะคะ เห็นไหมหวังว่าเห็นนะอ่า ชมพูที่มีความเลื่อมทองนิดๆเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบชมพูแบบ ยังไงอะ ตุ่นๆหน่อย อ่าอ่ะ หวังว่าทุกคนคงเห็นความแวววาวเนาะ อ่ะโอเคนะคะอ่ะโอเค นะคะต่อไปสีจอยนะคะสีจอย สีจอยนี่เลยออกแบบส้มเลยแหละ ส้มนี่ว่าผิวแทนเนี่ยเนี่ยรอดอ่ะผิวแทนนี่รอด นะคะ รอดสีจอยนะคะ อ่า นะคะสวอตให้ดู นี่ นะคะออกแบบ ส้มๆ อืมนะคะ ส้มๆอ่ะต่อไปนะคะสี Love นะคะ Love คือสีนี้อ่ะให้ดูความแวววาวก่อน Love จะออกแบบแดงๆนะคะติดไปทางแดงนะคะเลื่อมแบบทองอ่าเดี๋ยว test ให้ดู หานี่ประมาณนี้ โอ้โหสาวผิวเข้มลงแล้วสวยมากนะคะคนผิวขาวระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะอาสวอตนะฮะ โอ้ฉ่ำมากฮะ นี่นะคะสี Love นะคะเป็นแบบแดง นะคะอมแดงไปทางแบบมีความทองแดงทองแดงนิดๆนะคะสี Love นะคะ อ่าสี Love โอเค ต่อไปอันที่หกอันสุดท้าย นะคะเป็นสีที่ สาวผิวเข้มเข้มกว่าเราอะลงแล้วสวยเราว่านะ โอเคให้ดูกันอันนี้สี Love นะคะ สี Love นะสี Love โอเค swatch นะคะก็จะได้ feel นี้ นะฮะ อ่าลง swatch ให้ดู เป็นออกแนวสีแบบ ชมพูเข้ม อมม่วงเหลือบเหลือบชมพูนะ ส่วนตัวนะส่วนตัวว่ามันออกเหลือบแบบ ชมพูเข้ม อมม่วงเหลือบชมพู นะฮะ นี่เลยนะฮะอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะหกสี เราว่าคนผิวเข้มนะคะคนผิวเข้ม Joy Love Truth นี่ ปัดแก้มได้ส่วนที่เหลือนะคะส่วนที่เหลือข้างบนนี้สามสีใช้เป็นไฮไลท์นะคะใช้เป็นไฮไลท์อย่าปัด ทางแก้มเด็ดขาดนะปัดแล้วตายนะคะตายยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะเออเวลาลงแปรงนะคะเวลาหาแปรงเนี่ยพยายามส่วนตัวนะเราว่าลงมือสวยมากลงนิ้วอะลงมือลงนิ้วแล้วก็เวลาหาแปรงเนี่ยก็พยายามหาแปรงที่มันแบบ นุ่มแล้วก็ไม่แน่นมากนะคะมีความแบบฟูๆหน่อยนะคะอ่ะโอเคอันนี้สีเชียร์นะคะไม่คว่ำเยอะเนาะไม่คว่ำเยอะเพราะว่ามันแตกแล้วนะคะ ใครไม่แน่ใจนะคะจกสีมาแล้วก็สวอตที่มือก่อน สวอตที่มือก่อนนะคะจกสีมาดูดิ สีชัดอยู่นะ นะคะจกสีมาแล้วก็สวอตที่มือก่อน เดี๋ยวเราปัดให้ดูนะคะสำหรับสีมีเดียมแทนอย่างเรานะ อันดับแรกนะคะสีเชียร์ขอลงก่อน ลงนะคะค่อยๆลง อ่ะ ครับมันเป็นแบบว่า ปัดแก้ม เป็นบรัชที่มีไฮไลท์ในตัวเพราะฉะนั้นมันฮือฮามากเพราะว่า มันไม่ต้องใช้ไฮไลท์แล้ว ใช้แค่ตัวนี้คือจบ นึกออกไหมอ่ะนี่ลงลงที่มือนะกดที่มือก่อนใครไม่แน่ใจให้กดที่มือก่อนนะคะ อ่ะโอเค นี่นะคะ ถามว่าบิวได้ไหมบิวได้นะคะ อ่าลงไปหนึ่งรอบก็จะเข้มระดับหนึ่งนะคะลงไปทับไปอีกรอบหนึ่งก็จะเข้มไปอีกระดับหนึ่งเพราะฉะนั้น ลงน้อยๆก่อนนะคะ จำไว้นะคะไม่ว่าเครื่องสำอางจะเป็นอะไรให้ลงน้อยๆไว้ก่อนถ้าไม่มั่นใจนะคะ โอเค นะคะอ่ะให้ดู ให้ดู สีเชียร์นะคะมันจะแบบ มีความชมพูแล้วก็ไฮไลท์เป็นหนังปลาทูเลยข้างนี้ยังไม่ได้ปัดแล้วเปรียบเทียบกันเลย นะคะเปรียบเทียบเลย อันนี้ที่ปัดแล้วนะคะสีเชียร์อ่ะต่อไปเราจะเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงนะคะต่อไปสี Happy เดี๋ยวเราลงด้านนี้นะคะ สี Happy ชัดโดเด้อสีเขาเนี่ยแจ่มมากอ่ะ เหมือนเดิมนะคะใครไม่แน่ใจจกไปที่มือก่อนนะคะ ค่อยๆกดนะคะค่อยๆกดแทบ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  สีชัดมากเด้อ อ่ะโอเคนะคะข้างนี้ข้างนี้คือเชียร์ อ่ะเดี๋ยวขอเกี่ยวหูไปเลยนะ อ่ะข้างนี้คือเชียร์นะคะข้างนี้คือ happy อ่ะขอลงไปนิดนึงนิดนึง อืมโอเค นะคะข้างนี้คือเชียร์นะคะข้างนี้คือ happy นะคะอ่ะดูนะคะ รอดไหมเธอว่ารอดไหมนะคะให้ตัดสินใจกันเอาเองนะคะอยู่ที่ความชอบนะคะผิว medium tan ประมาณนี้นะคะอ่ะต่อไป อ่ะโอเคนะคะเรานะคะมาต่ออีกสองสีเอ้ยเรามาต่อนะคะต่อไปนะคะสีโฮปนะสีโฮปนะคะ อ่าสีโฮป ก็จะออกเป็น เอ่อสีชมพูที่มีความ อมส้มที่มันตุ่นตุ่นหน่อยๆอ่าเหลือบทองนะคะ จิ้มไปเลย ดูดิอาจิ้มออกมาก็จะประมาณสีนี้ นะคะแบบตุ่นๆนะ มันจะสวยนะเราว่าสีโฮปเนี่ยน่าจะขายดีนะคะน่าจะมีคนชอบเยอะนะคะ โอเคจิ้มแล้วนะคะ โอ้ยสีโฮปฉ่ำมากอะเธอ ดูดิ โอ้ยตายแล้ว แต่เราว่าสำหรับผิว คือพอจิ้มอย่างเงี้ยมันสวยแต่พอ ลงผิวอะ มันดูแบบจืดไปนิดนึงอ่าทุกคนว่าไงนะคะประมาณนี้นะคะมันมีความจืดนิดนึง อ่าลงซ้ำ นะคะ สี Hope อันนี้สี Hope นะคะ อ่ะ ให้ feel ประมาณนี้ ให้ feel ประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้สี Hope นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปนะคะ สี Joy สี Joy นะคะ ก็จะออกแบบอมส้มเลยนะคะ อมส้มนะคะ โอ้ยแบบ สีแบบ อือหือ ดูดิ แบบส้มจ๋า อือหือ เล่นแสงแวววาวมาก ค่อยๆแท็บนะคะ สีมันชัดมากนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆแท็บ อุ้ยเหงื่อแตก อ่ะ อันนี้นะคะ สีจอยนะคะ ก็ประมาณนี้ ข้างนี้นะคะ สี Hope นะคะ ข้างนี้สีจอยนะคะ อ่า เป็นยังไง อ่ะ หน้าตรง ทุกคนว่าเป็นยังไง ก็จะ feel นี้นะคะ Hope ก็จะติดชมพูหน่อยเนาะ พอลงผิวแล้วอะ ส่วน Joy ก็แบบอมส้มมาก เพราะว่าคนผิวแทนอะ น่าจะแบบสวยเนาะ ดูขับผิวอะอันเนี้ย เนาะ ดูขับผิวมากนะคะ อ่ะดูนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวให้ดูแสงปกติ
อ่านี้แสงปกตินะคะ ใช้กล้องหน้า iPhone ธรรมดานะ ไม่ได้ใช้แอปนะคะ อ่ะก็จะประมาณนี้ ข้างนี้สีโฮปนะคะ ข้างนี้สีจอยนะคะ มันดูเปล่งปลั่งเนาะ สีจอยสำหรับผิวแทนนะคะ อ่า โอเค
โอเคมาต่อนะคะ อีกสองสีที่เหลือนะคะ ก็คือสี Love และสี Truth นะคะ อ่ะ ข้างนี้สี Love นะคะ เรียงไปเลยนะคะ สี Love นะคะ จิ้มออกมาแล้วก็ประมาณนี้นะคะ อ่า ใครไม่แน่ใจก็แตะที่มือก่อน แล้วก็ค่อย tap สีพวกสี Joy Love Truth นี่คือ ค่อนข้างจะเข้มนะคะ เพราะฉะนั้น มันเหมือนกับว่าเป็น bronzer ในตัวนะคะ สี Love Truth นะคะ Love กับ Truth เนี่ยมันมีความเป็นแบบ bronzer ในตัว เพราะฉะนั้นระวังนิดนึง นะคะ เข้มนะคะ เป็นแบบส้มแบบติดน้ำตาลนะ ส้มที่ติดน้ำตาลมาโอ้เข้มมาก นี่ลงนิดเดียว นะคะ คนผิวเข้มที่เป็นแบบ tan to dark เนี่ย สวยนะคะ เออ tan to dark นี่สวย นะคะ อันนี้คือสี Love นะคะ อ่า Love เป็นอย่างนี้นะ โอ้เข้มมากนะคะ อืม นะคะอ่ะ feel นี้สี Love นะคะ ข้างนี้ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะเซต test สี Truth กันนะคะ สี Truth นะคะ สีที่หกของวันนี้นะคะ ชมพูแบบเข้มนะคะ อมม่วงนิดๆเหลือบชมพูเข้มนะคะ อ่า มีความเหลือบชมพูเข้ม นะคะ อ่ะ แปรงสีดำอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ก็ชัดอยู่นะ ชัดอยู่ อ่ะ โอเค เคาะหน่อยนะคะ กดนิดนึงนะคะ ค่อยๆกด ค่อยๆลงนะ มันชัดมาก อืม ชัดไหม โอ้ฉ่ำมาก โอ้ฉ่ำมาก ข้างนี้อาจจะแสงเยอะนะ เพราะหน้าต่างอยู่ตรงนี้นะคะ อืม โอ้ยเบาๆนะคะ ช่วยเอาแปรงที่แบบว่างเปล่ามาเกลี่ยหน่อยนะคะ อืม โอ้โห นะ เอาส่วนที่แบบว่างๆนะคะ มาเกลี่ยหน่อย อืม โอ้โห สีแบบฉ่ำชัดมาก นะคะ สี Truth นะคะ ฝั่งนี้ Truth ฝั่งนี้ Love นะคะ อ่า อ่า เป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้ดูแสงธรรมชาตินะคะ
อ่ะ โอเค ข้างนี้นะคะ สี Love นะคะ มันจะมีความแบบส้มอมน้ำตาลเนาะ มีความเป็น bronzer เล็กๆด้วยนะคะ แล้วก็ข้างนี้สี Truth อ๋อ My God ชมพูเข้มนะคะ มีประกายชมพู อ่า ประกายชมพูนะคะ โอ้อันนี้ก็มีความประกายทองเนาะ อ่ะ โอเคนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอ้ฉ่ำเข้มชัดมากนะคะ ของเขาแบบสุดจริงๆ อ่ะ โอเค
อ่ะ โอเค แล้วเสร็จแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครนะคะ ใคร นะคะ เดี๋ยวตะล่อมมาก่อน ผิวแทน ผิวแทนมีเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ คือคือเอาสีเชียร์เนี่ย สีขาวสุดที่แบบ โอ้โห ที่แบบเล่นแสงสุดเนี่ย มาทำเป็นไฮไลท์ สีเขาชัดมากอ่ะ ดูว่าทำเป็นไฮไลท์ดูอ่ะ อ่ะ ดูเอา โอ้โห โอ้โห นะคะ ไฮไลท์ของเขาก็จะมีความแบบ ชมพูซ่อนอยู่ เห็นไหม อันนี้ลงไฮไลท์แล้ว ข้างนี้ยังไม่ได้ลง อ่ะ เดี๋ยวลงข้างนี้ก็จะได้เห็นนะ ว่า ใครซื้อมาแล้วก็เอามาเป็นให้ประโยชน์นะคะ อืม อ่ะ อ่า ลงไฮไลท์แล้ว โอ้โห มันฉ่ำมาก นะฮะ อย่าลงเยอะนะ ตรงจมูก เพราะมันออกชมพูนิดนึงนะฮะ อ่า โอเค ใครนะคะ ดูแล้วนะคะ ใครนะคะ จะซื้อหกชิ้นนี้ หกสีนี้นะคะ ไป test นะคะ ว่าชอบแบบไหน แต่สำหรับ เอ่อ ผิว medium tan นะคะ อย่างเรานะ เราชอบสี Joy นะคะ สี Hope ก็ใช้ได้เล็กๆนะคะ Joy สามสีเนาะ Hope Joy แล้วก็ Love นะคะ สามสีนี้คือชอบมากนะคะ แล้วปัดแล้วรู้สึกว่า อืม นะ ไม่แบบว่าไปอยู่ดาวอังคารเกินนะคะ ไม่เห็นจากดาวอังคารเกินไปนะคะ เออ นะคะ ก็ให้ความรู้สึกแบบธรรมชาตินะคะ สามสีนี้นะคะ Hope นะคะ Joy แล้วก็ Love นะคะ ชอบสามสีนี้นะคะ สำหรับเรานะ ผิว medium tan นะคะ อ่า เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวถ้าว่าง ถ้าว่างนะคะ เดี๋ยวมา test นะคะ กับ blush on แบรนด์ต่างๆเนาะ ที่มีความแวววาว แวววาวเหมือนกันเนาะ ว่าจะต่างกันยังไงนะ อ่ะ โอเค วันนี้นะคะ หวังว่านะคะ ทุกคนคงชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็เมษาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็สนับสนุนเมษาตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ อ่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ อืม รอเลิก บอกว่าใครซื้อสีพวกจอยนะคะ สีเข้มอ่ะสำหรับคนที่เป็นผิว medium tan ลงไปนะ Joy Love Truth นะคะ พวกนี้เอามาทาตาได้ด้วย ทาตาสวยมาก
ข้างนี้ข้างนี้เมื่อกี้นะคะ Love นะคะข้างนี้ Love มันจะอมแดงหน่อยๆนะอมแดงนะคะ ข้างนี้ Love นะคะ เนี่ยเธอ เอามาทาตา คือสวยมาก Love นะคะสี Love อุ้ยสวย อ่ะโอเคเดี๋ยวข้างนี้ ลง Joy นะคะลง Joy Joy มันก็จะออกส้มๆ Love ก็จะออกแดงๆ Joy ตานะนี่โท มันอเนกประสงค์มากนะคะข้างนี้คือ Joy ข้างนี้คือ Love นะคะ Joy จะออกส้มๆ Love จะออกแดงๆนะคะลงตาได้ด้วยจ้าอุ้ยสวยมาก <laughs> โอ้เลิศโอเค บ๊ายบาย